เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ทาง Nintendo ก็ได้ประกาศ Kirby ภาคใหม่ออกมานะครับผม ซึ่งเป็น Kirby ทรี ดี Adventure นะครับผม ซึ่งหลายๆคนที่ได้ดูตัวอย่างก็น่าจะคิดว่ามันคล้าย Mario Odyssey มากๆเลย ซึ่งคราวนี้ถือว่าเป็นเกมที่เรียกได้ว่าสร้างความแตกต่างเลย ภาคนี้จะแตกต่างไปจากภาคเก่ายังไงก็ขอเชิญพบกับรู้ก่อนเล่น Kirby and Forgotten Land ถ้าพูดถึงเกม Kirby กันส่วนใหญ่หลายคนก็จะนึกถึงเกม ทู ดี Side Scroll ซะมากกว่า Kirby ส่วนใหญ่ที่เราจะเล่นกันก็จะเป็นแบบเดินไปซ้ายไปขวาไปถึงเส้นชัยกินศัตรูแล้วก็พ่นศัตรูใส่แล้วก็ฆ่าบอสฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆอะไรอย่างนั้น มันก็เคยมีเกม Kirby ทรี ดี มาก่อน แต่ว่ามันจะเป็นเกมแนว puzzle ซะมากกว่าส่วนใหญ่ หรือไม่ก็จะเป็นเกมรถแข่งอย่าง Kirby Kirby Air Ride ใน GameCube ถ้าพูดถึงภาคที่คล้ายกับ Forgotten Land มากที่สุดก็ต้องพูดถึงภาค Kirby หกสิบสี่ The Crystal Shard นั่นแหละ ด้วยความที่ภาคนั้นมันเป็น polygon สามมิติ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า Kirby มันมีความเป็นสามมิติ แต่จริงๆมันเป็น สองจุดห้า มากกว่า ด้วยความที่ว่ามันยังออกเดินซ้ายขวาอยู่ดี โดยเฉพาะ boss fight อย่างเงี้ย มันก็ยังดูเหมือน สองจุดห้า อยู่ดี ด้วยความที่ว่ามันไม่สามารถสู้แบบ สามร้อยหกสิบ ได้ขนาดนั้น แต่ภาคนี้นะครับผม เรามีอิสระที่จะสามารถเดินไปไหนก็ได้นะครับ ไม่มีไม่มีอีกแล้วซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับ มีซ้ายขวาหน้าหลังด้วยนะครับผม มี สามร้อยหกสิบ ที่สามารถเดินได้นะครับ แต่ไม่สามารถออกจาก background ได้นะ มันยังมีขอบเขตอยู่ มันยังมีกำแพงล่องหนอยู่ แบบจู่ๆมึงเปิดเกมมาอย่างเงี้ย มึงจะบินนี่ มึงจะบินไปตอนจบอย่างงี้ ไม่ได้นะ อย่าง Kirby อย่างเงี้ย ภาคนี้จะสามารถลอยตัวได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น มันไม่สามารถลอยตัวตลอดไปได้ มันมีเหนื่อย ในเรื่องภาค Forgotten Land ก็จะเป็นประมาณว่า Kirby ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ใน Dreamland นะครับ ก็ระหว่างที่ขี่ดาวไปเที่ยวเล่นนะครับ ก็เกิดรอยแยกของจักรวาลเกิดขึ้นนะครับ เป็นรอยแยกที่ดูดกลืนทุกสิ่งจากโลกไปนะครับ ซึ่งข้อสันนิษฐานที่ผมคิดได้นะ ก็คือ Strange มันร่ายมนต์ผิดนะ มันทำให้เกิดรอยแยกของจักรวาลนะครับ ซึ่งผลพวงจากนั้นก็ทำให้เพื่อนๆ Kirby นะครับ Waddle Dee หลายตัวนะครับ โดนดูดเข้าไป ไม่รู้ว่าศัตรูโดนดูดหรือเปล่าแต่รวมถึงตัว Kirby เองด้วยที่โดนดูดเข้าไปเช่นกันนะครับ เพราะมันโดนต้นไม้ชน หลังจากที่ตื่นมาอีกทีนะครับ Kirby ก็ตื่นมาในที่ที่ตัวเองก็ไม่รู้ซะแล้วว่าอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ เป็นดินแดนร้างนะครับผม เนื้อเรื่องก็ประมาณนั้นแหละ ภาคนี้ Kirby จะมีพลังใหม่ที่ได้โชว์อยู่ใน trailer สองนะครับ เป็นพลังที่ดูดรถเข้าไปแล้วสามารถใช้พลังของรถได้นะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือ Mouthful Mode นั่นเอง Mouthful Mode จะเป็นโหมดที่เป็นการอมสิ่งของเข้าไปแต่ยังไม่ได้เป็นการกลืน แต่จะสามารถใช้พลังนั้นได้ สมมุติถ้า Kirby ดูดรถเข้าไปก็จะเป็นการใช้พลังของรถได้ในการเคลื่อนไหว ถ้า Kirby อมคนจราจรเข้าไปก็จะสามารถเจาะ พื้นที่แตกได้ ซึ่งจริงๆจุดประสงค์มันไม่ได้เอาไว้ทำอย่างนั้นแหละ ถ้า Kirby อมแหวนไว้อย่างนี้ก็จะสามารถปล่อยลมใช้ในการเคลื่อนที่เมื่ออยู่บนเรือใบได้อะไรอย่างนั้น เมื่อ Kirby ดูดหลอดไฟก็จะสามารถส่องแสงได้ อันนี้พอเข้าใจอยู่ เมื่อ Kirby อมประตูโค้งก็จะสามารถร่อนได้ อันนี้แปลกแล้วนะ ถ้า Kirby ดูดน้ำเยอะๆก็จะสามารถพ่นน้ำได้ อันนี้เขาอันนี้ get เลย และยังมีบันไดนะครับ แล้วก็มีโดมในการใช้เปิดหาของ แล้วก็ท่อที่สามารถกลิ้งไปทำลายผนังที่แตกได้ เกมนี้มันจุดประสงค์ผิดหมดเลยนี่หว่า นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีพวกตู้กดน้ำ ตู้กดน้ำที่สามารถพ่นกระป๋องได้ ซึ่งจริงๆ อันนี้พอเข้าใจแหละ แต่เอาจริงๆนะ หลอนดีไซน์นิดนึงอะด้วยความที่แบบว่า มันเป็นสภาพที่แบบกลืนไม่ลงอะมันเลยแบบเพราะของมันใหญ่เกินอะ มันเลยรู้สึกว่ามันน่ากลัว คือคิดสภาพเอาเหมือนกับเหมือนเจคที่กินฟินเข้าไปอะเดี๋ยวมีรูปไปดูอะเดี๋ยวใส่รูปไป นั่นแหละ ประมาณนั้นเลย มันประมาณนั้นอะแล้วมันควบคุมได้อะไอ้เหี้ยคือแบบน่ากลัวมากเลยนะเว้ย คือเคยฝันร้ายอยู่ว่าโดนรถ Kirby ชนอะไอ้เหี้ยแบบ what the fuck อีกอย่างที่ Kirby สามารถใช้ Mount Full Mode ได้ก็คือรถไฟเหาะนั่นเอง แต่รูปร่างมัน ไม่พูดดีกว่า ภาคนี้ภารกิจเราคือการช่วยเหลือวอดูดีที่ถูกขังในที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นการต่อยอดสู่สถานที่ที่เรียกว่าวอดูดีทาวน์นั่นเอง วอดูดีทาวน์จะเป็นเมืองเหมือนเมืองอพยพสำหรับวอดูดีที่เราไปช่วยมา ซึ่งการสร้างเมืองมันจะมีกำหนดว่าเราต้องช่วยเหลือวอดูดีกี่ตัว สถานที่นั้นถึงจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ ซึ่งในเมืองนั้นก็จะมี shop ให้เอาไว้ซื้อของ มีกาชาปองให้สุ่มนะครับ เพื่อจะดูว่าดวงมึงดีขนาดไหน มีมินิเกมให้เล่น เล่นคนเดียวหรือจะเล่นกับเพื่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนก็ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ ซึ่งในเมืองก็จะมีคอลอสเซียมเอาไว้เล่น Boss Rush Mode นะครับ Boss Rush Mode ก็คือโหมดที่เอาไว้สู้กับบอสให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม และเกมนี้สามารถ co-op ได้ด้วยนะครับผม เหมือนกับภาคก่อนๆเลย ก็คือเล่นกันด้วยกันได้ สอง คนนะครับผม และภาคนี้สามารถ up ability ได้นะครับ สมมุติถ้ามีดาบธรรมดาก็สามารถอัพเป็นดาบที่มีอานุภาพแรงกว่าเดิมได้นะครับผม จากระเบิดลูกเล็ก จะกลายเป็นลูกใหญ่ และฟีเจอร์ที่เด็ดที่สุดนะครับผม Kirby แม่งใช้ปืนเว้ย ไม่ต้องกลืนและศัตรูใช้ลูกปืนแก้ปัญหาดีกว่า ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Kirby ก็จะครบรอบ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้ก็อยู่มาอย่างยาวนานนะครับ ก้อนชมพูที่สามารถมอบความสุขให้ทุกคนได้ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกของ Kirby นะครับ ที่เป็น ทรี ดี Platform Adventure นะครับผม การผจญภัยของ Kirby จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ จะสามารถช่วยเพื่อนได้หมดหรือไม่ ก็ให้ขอติดตามในเกม Kirby and the Forgotten Land นะครับ เกมวางจำหน่าย ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ และ demo ก็ปล่อยให้โหลดใน Nintendo eShop เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ถึงยังไงรถ Kirby ก็ตามหลอกหลอนถึงในฝันกูอยู่ดีแหละ